อย่าลืมอย่าพลาดอย่าลืมอย่าพลาดยิ่งใหญ่อลังการงานจ้างยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเชียรใหญ่อำเภอเชียรใหญ่ในวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้หน้าที่ว่าการอำเภอเชียรใหญ่รวมสนุกสนานกับระบงแหวงคลอกลูกตุงไอเน่เน่ผ้าเพลินระบงแหวงคลอกเน่เน่ผ้าเพลินซ่องวันซ่องคืนมอบความบันเทิงโดยนายกยิ่งคนแก่งเมืองคอนคณกพรเดชเดโชอย่าลืมอย่าพลาดในวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้ารำวงเวียนคลอกซ่องวันซ่องคืนเชิญชมนิทรรศการของดีอำเภอเชียรใหญ่โดยกลุ่มแม่บ้านชมนิทรรศการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชสนับสนุนโดยฐานนายอำเภอกิติพงศ์รองเดชนายอำเภอเชียรใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการอย่าลืมอย่าพลาดซ่อจอประจวบเหมาะปักดีชนซ่อจอจวบควักบอกพี่น้องชาวอำเภอเชียรใหญ่ว่ามาเที่ยวกันนะจานจานพี่น้องเอ้ยยิ่งใหญ่อลังการนายกยิ่งเมืองโคนกนกพรเดชเดโชในรายการวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้หน้าที่ว่าการอำเภอเชียรใหญ่รับประกันคุณภาพโดยซ่อจอประจวบเหมาะภักดีชนซ่อจอจวบที่ม่านนายอำเภอกิตติพงศ์เดชอย่าลืมอย่าพลาดมากันนะจานจานพี่น้องเอ้ย